การน,นะคะได้สนับสนุนจากศูนย์ทดลองเมืองการพัฒนาเครือขา่ายใหม่นี่แหละเป็นการขับเคลื่อนเพราะว่าเวฟของกาแฟมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามความคนรุ่นใหม่หมก็คือเราเชื่อว่าพลัง นายบรรจบควางทิษเป็นกเกษตรกรตั้งแต่เกิดครับถ้าถามถาว่ากาแฟสามารถที่จะดึงเด็กที่นี้ได้ไหมได้ครับอมมนี้มีสิริค่ะจากพระจอมเกล้าุนบุรีค่ะทำงานวิจัยด้านกาแฟมาประมาณสักเกือบสิปีแล้วค่ะที่วันนี้เดินทางมาจัทนทบุรีเพราะรู้สึกแปลกใจว่า จันทบุรีมีการปลูกกาแฟสายพันธุ์อาราบิก้าด้วยโดยปกติแล้วเนี่ยสายพันธุ์อาราบิก้าเนี่ยจะให้รสชาติที่โดดเด่นเมื่อปลูกที่ระดับความสูงค่อนข้างค่อนข้างสูงนิดนึงนะคะพันเมตรขึ้นไปหนือระดับน้ําทะเลแต่จันทบุรีเนี่ยอยู่เกือบเทียบเท่าระดับน้ําทะเลเลยสามารถที่จะดึงรสชาติของกาแฟที่จังหวัดนี้ค่ะออกมาโดยสามารถที่จะชูรสความ เขาเรียกว่ากลิ่นที่หอมคล้ายๆดอกไม้สีเหลืองแล้วก็น้าอ้อยสดออกมาปกติเราก็หาได้ไม่ง่ายนะสาหรับกาแฟที่ปลูกที่พิ้นที่ไม่สูงนะคะนะคะแต่ร้านก็มีแนวทางแตกต่างกันเขาก็เริ่มกลับมาทํารสชาติของตัวเองก็จะมีกลุ่มคนที่เหมือนดื่มกินกาแฟจากคุณนิวเจนเนี่ยมากขึ้นแล้วถ้าเป็นเครือข่ายที่เรากำลังรวบรวมให้เข้มแข็งขึ้นของันทตุรีครับ